ดวงชะตาชาวธนูนะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนมีดาวรับผลเป็นมหาอุดนะคะรวมทั้งดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตัวตนเดินหน้าโคจรอย่างรวดเร็วในภพเรือนปุตตะนะคะในภาพรวมจะมีลาภผลโชคดีในเรื่องใดบ้างที่โดดเด่นก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาราศีธนูรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวธนูนะคะถือว่าในช่วงครึ่งแรกเมษายนดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะคะ โคจรรวดเร็วกว่าปกตินะดังนั้นเนี่ยจะอยู่ในสภาวะที่มันเป็นความคืบหน้ารวดเร็วนะคะโดยเฉพาะไปอยู่ในภพเรือนปุตตะก็คือการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะเรื่องเกี่ยวข้องกับการเก็งกำไรการเสี่ยงดวงการลงทุนรวมไปถึงเรื่องลูกหลานบริวารนะคะเมื่อดาวตัวตนเดินหน้าอย่างรวดเร็วดังนั้นชาวธนูนะคะช่วงนี้จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ สิ่งใหม่ๆนะมีลักษณะการลงทุนการงอกงามการเกี่ยวข้องกับเรื่อง อะไรที่เพิ่งริเริ่มนะโดยเฉพาะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะมีโชคเฮงโชคดีเกิดขึ้นได้ด้วยเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นราชาโชคในโค้งสุดท้ายนี้นะคะแล้วก็เดินโคจรอย่างรวดเร็วในภพเรือนแห่งความโชคดีและความเฮงนะคะในวันที่สองเมษายนนะคะดาวศุกร์ดาวลาภผลของชาวธนูนะคะเดินแยกออกจากดาวคู่ศัตรูนะแล้วก็ไปเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะมีเกณฑ์มีลาภผลที่เป็นมหาอุดนะก็คือลาภที่เป็นเงินก้อนนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิง ลาภผลในเชิงพันธุก็คือเรื่องสินทรัพย์เรื่องที่ดินเรื่องอะไรที่ถือครองไว้ช่วงนี้นะคะอาจหมายถึงเรื่องของการใช้เงินก้อนนะเพื่อไปได้ทรัพย์สินมาช่วงนี้อาจจะได้ที่ดินบ้านใหม่รถใหม่นะคะหรือว่ามีโชคลาภบางประการเกิดขึ้นนะในครอบครัวเครือญาติต่างๆนะคะดาวหลายดวงช่วงนี้นะคะไปรวมอยู่ในภพพันธุของชาวธนูดังนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีทั้งเรื่องจับจ่ายใช้สอยใช้เงินก้อนเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้นะบางท่านก็จะ เป็นจังหวะลงทุนไปก่อนใช้เงินก้อนเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ในขณะเดียวกันก็ได้ข้าวของใหม่ๆมีความเจริญงอกงามบางอย่างเกิดขึ้นในครัวเรือนได้นะคะสำหรับดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะช่วงนี้จึงมีลักษณะ แก้ไขปัญหาครัวเรือนบางอย่างก็เป็นลักษณะซ่อมแซมปรับปรุงหรือใช้เงินก้อนนะเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องสินทรัพย์ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสได้ลาภจากเรื่องเหล่านี้ในภายหลังนะคะสำหรับเรื่องของดาวอาทิตย์นะเป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับสุภะนะคะเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเป็นคู่มิตรใหญ่กับดาวตัวตนของชาวธนูในช่วงสงกรานต์นะก็คือสิบสามเมษายนนะคะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าความงอกงามเป็นมหาอุดนะคะต้อนรับสงกรานต์ให้กับชาวธนูดังนั้นมีเกณฑ์เกิดความคืบหน้าอย่างรวดเร็วในเชิงเรื่องของโชคจากเรื่องการแย่งชิงประมูลแข่งขันนะประกวดต่างๆนะมีเกณฑ์ได้ลาภในเชิงแบบนี้นะคะนอกจากนี้ก็เป็นการ ได้โชคเฮงนะจากสิ่งที่ลงมือทำด้วยการลงทุนน้อยนะบางครั้งเป็นการลงทุนในเชิงไอเดียความคิดจินตนาการนะในเรื่องของการทำคอนเทนต์ต่างๆก็ได้นะหรือการงานประเภทที่ใช้ความรู้ความสามารถช่วงนี้หลักการต่างๆเป็นลักษณะ ให้ลาภให้ผลกับชาวธนูนะคะบางครั้งก็ได้โชคมาแบบไม่มีเหตุผลนะในเชิงเรื่องทางการเงินเรื่องเงินก้อนนะหรือเรื่องของคนต่างวัยมาเกี่ยวข้องกันทางการเงินในเชิงลูกค้าหรือว่าวัยเด็กวัยรุ่นลักษณะนี้ได้นะคะ โชคบางอย่างจากเรื่องที่ถือครองไว้นะอย่างอะไรที่ถือครองไว้นานแล้วอยู่ดีๆมีมูลค่าสูงขึ้นนะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ชาวธนูก็มีโชคลาภแบบแปลกๆเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวธนูนะคะช่วงนี้ถือว่าดวงโดดเด่นในเรื่องความเฮงความที่จะได้มาบางทีไม่คาดคิดนะแต่ว่าเรื่องงานนะคะสิ่งที่ทำเป็นประจำหรือว่าหน้าที่ความรับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่ช่วงนี้นะคะยังมีดาวคู่ศัตรูไปเกี่ยวข้องนะคือดาวราหูกับพุธนะคะยังคงสัมพันธ์กันอยู่นะดังนั้นเรื่องงานการต่างๆช่วงนี้นะคะบางทีก็จะมีจังหวะผันผวนได้นะโดยเฉพาะการงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการพูดอ่านเขียนนะคะ มีจังหวะขลุกขลักบ้างทำไปแก้ไขปัญหาไปนะบางช่วงก็จะเป็น จังหวะหยุดชะงักได้แก้ไขปัญหาเสร็จก็เดินหน้าต่อลักษณะนี้นะคะเรื่องของลูกค้านะการทำงานในเชิงหุ้นส่วนเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้ก็จะมีจังหวะบางช่วงก็ดีบางช่วงแก้ไขปัญหานะเนื่องจากดาวยังคงอยู่กับดาวคู่ศัตรูไปจนถึงปลายเมษายนนะคะสำหรับในเชิงการเงินการทองนะคะช่วงนี้ดาวการเงินจะโดนดาวอังคารนะเรียกว่าประกบคู่อยู่นะคะเป็นคู่ศัตรูนะช่วงนี้จึงมักมีความรั่วไหลทางการเงินนะคะบางทีมาจากเรื่องของการถูกหยิบยืมช่วยเหลือเกื้อกูลญาติพี่น้องได้นะคะเรื่องเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องช่วงนี้นะคะกับเรื่องเงินเงินทองทองอันนี้ก็ไม่เข้าใครออกใครนะอาจมีเกณฑ์เสียเงินหรือว่า คำพูดการนัดหมายทางการเงินกับคนใกล้ตัวก็ไม่เป็นอย่างที่บอกก็เป็นได้นะเนื่องจากช่วงนี้ดาวการสื่อสารก็มีปัญหานะคะ ช่องทางการเงินรับผลบางอย่างนะมีเหตุให้ต้องปรับตัวนะเช่นทำอะไรยากขึ้นนะทำอะไรแหวกแนวหรืออะไรที่ไม่เคยทำก็จะเป็นแหล่งทางการเงินใหม่ๆสำหรับชาวธนูได้นะคะสำหรับใครที่ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะคะก็อาจจะเป็นจุดหักเหนะให้ไปทำอะไรที่ไม่เคยทำหรือว่าอาจต้องเข้าสู่วงการอะไรใหม่ๆเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนแวดวงในเชิงกลุ่มเป้าหมายก็เป็นได้นะเนื่องด้วยดาวคู่เปลี่ยนแปลงยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองของชาวธนูนะคะสำหรับชาวธนูนะคะในช่วงเมษายนไปถือว่าดาวอาทิตย์มีความโดดเด่นหนึ่งเดือนนะก็คือสิบสามเมษายนเป็นต้นไปนะคะ ก็มีความโดดเด่นในเชิงความเจริญก้าวหน้าบุตรหลานบริวารนะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ชาวธนูก็อาจได้รับข่าวดีหรือว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครัวเรือนนะคะเรื่องของการได้รับความเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะบางครั้งก็ในเชิงเจ้านายในแวดวงการงานนะคะได้ข้าวของมีค่าราคาสูงราคาแพงนะบางครั้งเป็นเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีได้นะอุปกรณ์มาทำมาหากินนะคะหรือบางท่านก็ได้ข้าวของที่ส่งผลให้มีหน้ามีตาทางสังคมนะเรื่องของข้าวของที่อยากได้อะไรที่ เป็นรุ่นหายากนะหรือสิ่งของที่อยากได้อยากมีมานานก็อาจจะได้มาครอบครองในช่วงนี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวธนูนะคะดาวไปรวมอยู่ในภพพันธุหลายดวงนะก็จะมีรายจ่ายมีเรื่องเกี่ยวข้องกับครัวเรือนญาติพี่น้องมากหน่อยในช่วงนี้นะคะบางท่านก็อาจจะมีจังหวะหยุดยาวก็จะไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับครอบครัวมากในช่วงนี้อย่างไรก็ดีนะคะจะมีดาวดีๆไปอยู่ในภพเรือนพันธุในช่วงสองเมษายนไปดังนั้นลาภผลก็จะมีตามมาด้วยหลังสองเมษายนนะคะบรรยากาศครัวเรือนนะในเชิงกับคู่ครองนะหากทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยที่ผ่านมานะคะหรือว่า มักจะฉุนเฉียวง่ายนะมีลักษณะเรื่องของอารมณ์ไม่ค่อยคงที่ก็ถือว่าจะดีขึ้นนะในช่วงหลังสองเมษายนนะคะกับชาวธนูที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะเยอะหรือเป็นโสดนะเดือนนี้ถือว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมแวดวงนะคะยังเป็นคู่ศัตรูกับดาวพุธนะก็คือดาวการงานนะคะ ก็มักจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้ช่วงนี้นะไว้ใจในเรื่องของผู้ร่วมงานหรือว่าฝากฝังเรื่องงานการอันนี้ก็ต้องติดตามถามไถ่อย่างใกล้ชิดนะคะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้อาจจะประสบอุปสรรคนะก็คือไม่ค่อยได้ประสิทธิผลนะโดยเฉพาะการประสานงานนะคะการงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนช่วงนี้ก็ขลุกขลักติดติดขัดขัดได้นะเนื่องจากดาวคู่ศัตรูส่งผลนะคะบางทีก็เป็นอุปสรรคในเชิงจิตใจได้นะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญกับเรื่องคำพูดของคนรอบตัวนะคะหรือเป็นคำพูดบั่นทอนกำลังใจส่งผลให้ รู้สึกไม่ค่อยดีก็ได้นะรวมไปถึงอะไรที่อยู่ในเชิงคอมเมนต์นะเรื่องความคิดเห็นในสังคมออนไลน์การถูกรีวิวไม่เป็นธรรมนะหรือว่าการแสดงออกทางความคิดเห็นในเรื่องโพสต์ต่างๆอันนี้บางครั้งก็ทำให้รู้สึกจิตตกรู้สึกไม่ค่อยดีหงุดหงิดได้ด้วยนะคะสำหรับในเชิงการคบหานะคะช่วงนี้ดวงดาวดึงดูดในเชิงคนต่างวัยเกี่ยวข้องกับชาวธนูนะบางทีก็เป็นอาหาผลประโยชน์จากคนกลุ่มเหล่านี้ได้นะคะเรื่องของการไปอยู่ในแวดวงเยาวชนกลุ่มเด็กกลุ่มวัยรุ่นนะหรือบางครั้งก็เป็นการคบหาที่มีอายุแตกต่างกันช่วงนี้ก็ส่งผลดึงดูดนะเนื่องด้วยดาวตัวตนนะคะไปเป็นราชาโชคในภพเรือนปุตตะนะก็คือเรื่องเด็กๆเรื่องของคนต่างวัยนั่นเองนะคะสำหรับในเชิงเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวนะเดินโคจรรวดเร็วนะคะแล้วก็มีกำลังที่ค่อนข้างดีนะคะดังนั้นส่งผลสุขภาพร่างกายช่วงนี้อาจจะมีลักษณะเจ็บป่วยเป็นอะไรก็จะทุเลาเบาบางนะคะโดยก่อนสามสิบเมษายนนะเป็นช่วงดีๆเกี่ยวข้องกับดาวตัวตนของชาวธนูนะคะทั้งในเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาการเรียนนะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงการ เรียนรู้ใหม่ๆการใช้สติปัญญาสมาธินะคะสำหรับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะระมัดระวังต่อเนื่องนะเนื่องจากดาวคู่อุบัติเหตุนะคะอยู่ในภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะคะช่วงนี้เดินทางระยะใกล้ระยะไกลนะขับรถขับราก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับชาวธนูนะคะท่านใดสนใจเรื่องการทำบุญการบริจาคเพื่อเสริมดวงเสริมชะตานะคะในช่วงที่ดาวประจำตัวจะมีการขยับย้ายในวันที่สามสิบเมษายนนะคะสามารถฟังรายละเอียดท้ายคลิปได้ก็ขออวยพรให้ชาวธนูทุกท่านนะคะได้หยิบจับรับเงินก้อนกันทุกท่านในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้นะคะแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ เป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน